สวัสดีครับผม topp fanboy กลับมาแล้วครับ กลับมาแน่นอนตามสัญญานะฮะเมื่อเราบอกว่า teaser เพลง Butter ของบังทันจะออกมานะครับผมซึ่งวันนี้เขาก็ได้ออกมาเป็นโปสเตอร์แล้วนี่ไงทุกคนเห็นตั้งแต่เมื่อคืนที่ปล่อยออกมาแล้วนะครับก็มีความน่ารักสดใสเลยทีเดียวแล้วก็มีรายละเอียดมากมายไม่ว่าจะเป็นในส่วนของภาพข้างบนที่มีอะไรกระจัดกระจายอยู่ก็ไม่รู้นะฮะแล้วก็มีขาตั้ง ฮะ ขาตั้งนั่นมันหรือว่า
นี่มันขาตั้งสำหรับวางสายน้ำเกลือ ถ้าอย่างนั้น เนื้อเรื่องของคนที่อยู่ในโรงพยาบาล อาจจะเป็นจีมินก็ได้ หรือจะเป็นจองกุกกันนะ แล้วถ้าเป็นจีมิน คนที่มีเนื้อเรื่อง มีความสัมพันธ์ต่อกัน อย่างเช่นในลูกศรในรูปภาพนี้ที่ชี้โยงออกมาด้านข้างนี้ล่ะ รูปภาพของลูกโป่งทั้ง 1 2 3 4 5 6 7 8 ทำไมถึงมี 8 ลูกไม่ตรงกับสมาชิกของบังทันทั้ง 7 คนล่ะ มันเรื่องราวของอะไรกันเนี่ย แล้วถ้าต่อมาข้างล่างมีความสัมพันธ์ที่เชื่อมโยงกันอยู่แล้วก็ ตรงนี้เป็นรูปกล้องฟิล์ม แต่ในเรื่องของการบันทึกเรื่องราวต่างๆผ่านกล้องนั้นจะเป็นเรื่องราวของพี่จิน พี่จินจะใช้กล้องวิดีโอ ส่วนในกล้องฟิล์มจะเป็นกล้องของแทยอง เป็นวีอย่างนั้นหรือ ทำไมทุกอย่างมันดูซับซ้อนกันไปขนาดนี้ล่ะ งั้นเรายังด่วนตัดสินใจสรุปอะไรไม่ได้เลยสินะ อาจจะเป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆที่เสนอมาในความสดใสของ Butter เท่านั้นแหละ งั้น ทำคลิปต่อไปประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะ
ใช่แล้วครับผม เพราะว่าโปสเตอร์นี้ก็เป็นโปสเตอร์กับคอนเซ็ปต์ Butter กลับมาในรูปแบบใสๆนะ ซึ่งก็อาจจะเป็นกิมมิคที่แสดงถึงความเป็นตัวตนต่างๆแต่ละคนอย่างในรูปลูกโป่งที่เราคิดว่าตอนแรกอาจจะเป็นจองกุกก็ได้ เพราะว่าอาจจะเป็นตัวแทนของความสดใส หรือเท่าที่อ่าน mention ใน Twitter มาเนี่ยเขาก็ตีไปว่าอาจจะเป็นจองกุกหรือจีมินอะไรประมาณนี้นะครับผม แต่ถ้าจีมินจริงๆอาจจะเป็นแก้วแชมเปญตรงนั้นก็ได้สายขี้เมาอะไรอย่างนี้ แล้วถ้ามาดูรูปขวาล่างอีกทีหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นรูปอมยิ้มแตกๆหักๆนะครับผม แต่ว่าอมยิ้มนั่นมันสัญลักษณ์ของ
ถ้าพูดถึงอมยิ้ม ปรากฏถึง2ฉากด้วยกันได้แก่1พี่นำจุนในปั๊มน้ำมัน และ2เรื่องราวของยุนกิกับผู้หญิงคนนั้น แล้วทำไมถึงกลายเป็นลูกอมที่แตกเป็นเสี่ยงๆอย่างนั้นล่ะ เป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย และรูปที่อยู่ด้านข้าง มันเป็นกลองเยลลี่อย่างนั้นเหรอ แต่ดูไม่น่าไว้ใจสักเท่าไหร่เลย และ2รูปนี้ที่เป็นรูปขนมปังกับรูปแก้วน้ำที่มีความเชื่อมโยงกัน เอ้ยเครียดไปหมดแล้ว ไม่นะ ชมรมนักสืบอาร์มี่ตีแผ่บังทันจะต้องมาถึงจุดจบแล้วอย่างนั้นเหรอเนี่ย อย่าให้มันเป็นอย่างนั้นเลยได้โปรดใครก็ได้ช่วยด้วย
สำหรับคอนเซปต์เรื่องราวต่างๆจะเป็นอย่างไรต่อไปคนที่รู้คำตอบดีที่สุดก็คงจะเป็น อย่าปล่อยให้อาร์มี่หัวหมุนขนาดนี้เลย ร้ายกาจนักหนาทุกคนเลยนะร้ายกาจจริงๆ จะเป็นอย่างไรก็อย่าลืมไปติดตามกันนะครับผมแต่ถ้าใครยังไม่ได้ดูเพลงโซโล่น้องแชงก็อย่าลืมไปติดตามกันได้แล้วเราจะมาปวดหัวไปด้วยกันกับ teaser ต่อๆไปนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย